สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าแคทเทอร์พิล่าโอ้โห ฝุ่น <laughs> ตลบอบอวนเลยครับ โอ้อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว โอ้โห แคทเทอร์พิล่า 320D2 กรองใหญ่ TDZ นะครับ ทีมงานปาวิเชียรพืชผลทางการเกษตรวสารเติมให้ได้เนี่ย โอ้ เพราะว่า แกแบกหนักจริงๆอะทีมงานนี้เห็นบอกว่า <laughs> ทีมงานนอนน้อยครับฉายาเขา แพ็คคู่ 320D2 ส่องทางนี้เพื่อจะได้เห็นว่า เวลาขึ้นบ่อแล้วเจอหนืดครับ โอ้ ใช้ฟุตโซ่หัวปลาดุกแล้วก็ ฟุโซ่ SHOGUN ครับ 380 240 แล้วก็อิสุเดก้า XZ 360 ครับ อ่ะ5 คันมารวมกันเลย เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูขึ้นบ่อ มาแล้ว FN 2524เอา โชกุนออกตัวมาก่อนครับ 380เอา ใครจะแน่กว่ากันครับ380 240ไม่ยอมครับ เอา มาเจอคอขวดครับ ต้องยอมต้องยอม บี้กันแล้วครับ ทีมงานนอนน้อย ตื่นตี 4ตื่นมาปัสสาวะแล้วก็นอนต่อครับวสานอ่ะ ส่องไกลไปไหม แต่ก็ได้เห็นชัดเจนนะครับ ได้เห็นแพ็คคู่หน่อย โอ้โหแพ็คคู่นี่ถ้าซื้อเงินสดนี่ น่าจะ8 ล้านกว่าแล้วครับ ถ้าเงินผ่อนก็นู่นเลย9 ล้านกว่าเลยครับ วิเชียรพืชผลโด่งดังทางสระแก้วครับ ก่อนเคยไปรีวิวอยู่โคกสูงอยู่ เอ๊ะโคกสูงใช่เนาะใช่ แม่ ก็ล้วงพร้อมๆกันเลยครับ ขนาด D2 รุ่นเดียวกันยังเร็วไม่เท่ากันนะครับ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับ21 ตันกับ700 กิโลครับน้ำหนักปฏิบัติการ เครื่องยนต์รหัส C7.1 Tier 2 Tier 1 Tier 2 Tier 3 Euro 3 Euro 2 ก็คือรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่ารถเผาไหม้คาร์บอนไดออกไซด์ จะ รถขุดนี่เผาไหม้วันหนึ่งนี่หลายลิตรนะครับ หลาย สิบลิตร อันเครื่องยนต์จะต้อง ไม่เป็นหรือว่า มีการบำบัด ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมครับ มันจะมี tier 2 tier 3 139 แรงม้าครับเจ้า D2 เอา หัวปลาดุกมาแล้วครับ หนืดพี่น้องเจอหนืดครับ อ๋อ น่าจะออกมาตัวแรกๆนะตัวนี้ แกบอกว่าแกแบกประมาณ15 คิวนะครับ โอ้ ผ่านครับ โอ้360นี่ไม่ต้องพูดครับ เอ้ย เขาก็นิ่งดี โอ้ฝุ่นกระจายเลย ดีนะใส่แมสมาครับ เหลืออยู่คันเดียว โอ้ยอมรับแกใช้แต่หัวปลาดุกเลยเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีหัวปลาช่อนครับ โอ้ชักจะไม่ไหวแล้วผมต้องไปอยู่มุมนู้น ฝุ่นเยอะมากครับ เดี๋ยวลงไปก่อน อยู่มุมนี้ไม่ได้ครับ อึ๊บ หามุมสวยก่อนพี่น้อง อึ๊บ อ๋อ มุมนี้จะปลอดภัยเรื่อง ฝุ่นครับ โอ้สายเบรก เหนียวหนืดครับเหนียวหนืด โอเคครับผ่าน เป่าฝุ่นหน่อยพี่น้อง ผ่านครับ แต่ว่าผมจะเดินขึ้นไปไงเนาะนี่ เดี๋ยวเดินอ้อมดีกว่าครับพักสักครู่ อ้าว ขึ้นมาข้างบนครับ พามาดูเจ้าแพ็คคู่ โอ้งานแกออกเร็วมากครับ240 แรงม้าครับ FUSO Euro 3 MN 2524ก็ถือว่าแบกเยอะเหมือนกันครับ โอ้โห น่าจะเอารถไถมาปาดหน่อยแจ่มเลยครับเนี่ย เอาเจ้า SHOGUN เสียงนี่กระหึ่มเลยครับ เฮ้ย <laughs> โอ้ โอ้ยช่องไหนครับนี่ โอ้สวัสดีครับ โอ้
20 บาทไปก่อน
ตรงไหนล่ะ สบายดี โอ้ยอยู่บนมือเดี๋ยวมาแต่เช้ามาอีกแท้ <laughs> ถ่ายดินี่ถ่ายอยู่ดินี่ อ่ะ เอาให้ได้10 นาที ดูแพ็คคู่ครับเจ้า CAT320D2 ปะทะกันหน่อย นิ่งดีมากครับ ช่วงล่างก็80 เซนไบแท็ก roller 7ตัว carrier 2ตัว ประกอบเมืองจีนนะครับ ไม่รู้จะคุยอะไรพี่น้องเป็นงานคิว เดี๋ยวเสร็จก็วัดคิวกัน ดูเจ้า D2 ก็เมื่อกี้1คิว กองใหญ่ ก็เป็นรถที่หล่อเหลาอาการทีเดียวครับ D2 มีในบ่อนี่ประมาณ3นะครับ3แล้วก็ D เฉยๆนี่2 3 3นะครับ มี F5 อยู่2 F6 1 Mark 10 1 M0 รุ่น8 1 รุ่น12นะครับ
ตกบ่อได้วิชาจะไปยืนริม
จะตกบ่อ เดี๋ยวดู SHOGUN 380 ออกตัวก่อนครับ แล้วก็จะจบเพราะว่าโอ้ร้อนมากพี่น้องรู้สึกว่าเหนื่อย มันเพลียเพลีย จัดเต็มอุ้มนะครับ1คิวนี่ถ้าอุ้มก็2 ตันนะครับ โอ้ใส่ฟันปีศาจมาด้วย <laughs> อีกคันก็ ตั้งลำรอครับอ้าว สายแข็งแห่งเมืองสระแก้วครับเชียนพืชผล เอา มากันสามเสือเลยครับ โอ้ ตำกันเด้อตำกันเด้อ โอ้ดินกระจายพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะยุให้10 ล้อแข่งกัน
<laughs> สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 สนใจดีทูหรือว่าสอบถามธุรกิจก็คุยกันได้ครับธุรกิจดิน ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ